ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับครับมื้อนี้เบ้าศักดิ์ศรีพาพี่น้องมาชมรถอเนกประสงค์ทางการเกษตรอีกคันหนึ่งนะครับที่สวยงามแห้งนะครับพี่น้องครับคันนี้ฮึกงามนะครับพี่น้องเฮามาที่อูไทยแลนด์อีแตนซิ่งนะครับมื้อนี้ครับนี่ล่ะครับคันที่เฮาสิมารีวิวใส่นอกครับเจ้าของเพิ่นบาดนี้โอ้พูนเจ้าของเพิ่นครับครับสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวอีกรอบนะครับผม
เอ่อชื่อช่างพัดครับ อยู่ลำปางมาศบุรีรัมย์ครับ
ครับผมอูเฮาซื้ออูเฮานะครับผม
อ่า อูอูไทยแลนด์อีแตนซิ่งครับ เป็นอู
ผลิตรถแอน
อ่าเป็นผลิตรถเกี่ยวกับพวก
ครับ
เอ่อเขาเป็นอย่างรถรถเกษตรเนาะ
รถเกษตร
รถเกษตรรถเกษตร
ครับส่วนมากรถเกษตรเฮานี่เพิ่นเอาไปขนหยังครับคุมื้อนี่ที่
รถเกษตรส่วนมากเอาไปขนยัง
ลูกค้าที่ส่วนมากที่เอาไปตอนนี้
โดยโดยมันมันมันหลากหลายแห้งครับ
หลากหลายแม่นบ่
หลากหลายเพราะมันเป็นรถอเนกประสงค์ครับ
โอ
เพราะว่ามันจะเป็นพวกฟาร์มเนาะ
้ ครับ
พวกฟาร์มพวกโคกหนองนาโดยอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับฟาร์มโคกหนองนารีสอร์ท
โอ้
โรงงาน
สวนเป็นสวนแนวใดแน่อยู่บ่ครับสวน
พวกเล็กๆสวน สวนป่าสวนหยังก็มีครับมีมีหลากหลายสวนกล้วยสวนหยังมีเบิดครับมีทุกแนวเลย
ทุหลอกทุเรียนมีเบิดโอ
แม่นครับ มีห้ลากหลายพวกมีหลากหลายอย่างครับ ที่เอาไปใช้งานเกษอ่าผู้รับเหมาก่อสร้างก็มีครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เอฟ ซี เพิ่นถามหลายเนาะครับเพิ่นว่าเฮามีขับสี่บ่
ครับ ขับซีก็มีครับ
ขับสี่นี่ขึ้นเขาลงห้วยได้ใส่ภาคใต้ได้
ได้เลยครับได้เลยได้เลยครับ
โอ
มันจะคล่องตัวกว่ารถคันใหญ่ๆเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กแล้วก็น้ำหนักเบาครับ
้ โอ
อ่าสมรรถ้นะมันไม่ได้แตกต่างจากรถใหญ่เลยเพียงแต่มันมันเป็นคันเล็กซื่อๆครับอ่า
ครับ อืมมันเป็น
ทางมองที่มันรถใหญ่มันมันน้ำหนักมันหลายเนาะ
ครับ
เอาขับขึ้นไปมันอาจจะต้องแบบใช้พละกำลังหลาย
ครับ
อ่าต้อง control ควบคุมแบบค่อนข้างจะระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่อย่างรถคันน้อยๆเขาก็สบายๆเลยครับ
โอ้ ไปได้เบิด
ไปได้สบายๆลูกค้าที่เอาไปใช้งานเพิ่นบอกว่าสบายกว่ารถใหญ่หลายอยู่
โอ้สมัยก็
สบายกว่ารถใหญ่
เขาหัวเขาสวนเนาะรุ่น
แม่นครับ
ปกติเฮาทั้งในนี่ เจ็ดหมื่นเก้า เฮายังมีอยู่บ่ครับ
ตอนนี้เจ็ดหมื่นเก้ายังไม่มีเลยครับ
มีมีแต่ตัวแบบให้เบิ่ง
โดยส่วนมากลูกค้าเจ็ดหมื่นเก้า
ข้างหลังเนาะครับเนาะ
แม่นครับเจ็ดหมื่นเก้าโดยส่วนมากลูกค้าเขาจะจะจะมันมันแบบบ้านเฮากับพ่อกระเทินนะเนาะ
โอ
อ่ามันพอ้กระเทินครับ มันยังน้อยๆก็เข้าไร่เข้าสวนได้นะ
คือขี่เท่ซื่อๆเครื่องยนต์มันเท่าใดครับ
หลักๆแม่นครับที่ที่
เจ็ดหมื่นเก้า นี่
เจ็ดหมื่นเก้าเครื่องยนต์ร้อยห้าสิบซีซีครับ
ร้อยห้าสิบซี
ครับส่วนมากก็จะเพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบอย่างน้อยๆกัน
โอ
เพราะไว้ไว้บรรทุกของเข้าไร่เข้าสวนไว้บุก
้ ครับคือจังคันสีน้ำเงินเนาะ
แม่นครับคือจังคันนี่
สองร้อยห้าสิบแม่นบ่ครับคันน่ะ
คนหยาซื้อๆก็สองร้อยห้าสิบล่ะสองร้อยสองร้อยห้าสิบซื้อๆเนี่ยขนาดคนหยาซื้อๆนะ
ครับขนหญ้าซื้อสองร้อยห้าสิบ
นั่นนะครับมันส่วนมากมันจะตัว standard มันจะหายากครับ ลูกค้าเขาจะ
อ๋อ
up option ขึ้น
ออปออปชั่นแล้วคือคือคันนี้ล่ะครับนี่รีวิวให้พี่น้องเขาฟังนะครับ
คันนี้พิเศษแห้ง
พิเศษแห้ง
บอกเคยได้บอกเคยได้ให้ยูทูบเบอร์คนไหนคนไหนมามาถ่ายเลย
โอ้เจ้าแรกเลยวะครับ
นี่ก็มาจากนี้ก็คนแรก
ปาดคันนี้เป็นจังไดครับคือ
คันแรกเลยคันนี้ คันนี้เป็นเป็นรถลูกค้าของชาวต่างชาติครับ
ครับ
เป็นลูกค้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสวีเดน
ครับ
อ่าที่ผมเคยลงไปนั่นแหละนั่นแหละครับคันนี้พิเศษอย่างไรก็คือคันนี้จะเป็นเอ่อบอดี้เนี่ยจะเป็นขนาดที่ลูกค้าเขาเขาสั่งมาพิเศษเลย
ใหญ่แห้งเนาะ
ครับความใหญ่ความยาว ช่วงช่วงเก๋งมันจะเบิ่งดีๆครับช่วงเก๋งมันจะยาวกว่าปกติที่ผมทำนะที่ผมเพชรนะเพราะว่าฝรั่งเพิ่นขายาวครับ
อ๋อ โอ้ออกแบบมาเพื่อลูกค้า
เพื่อเพิ่นเลยครับเพื่อเพิ่นเลย
กว้างอีหลีเนาะครับเนาะ
ช่วง ครับช่วงนี้มันจะยาวจะใหญ่กว่าปกติครับ กระบะก็เลยแคบลง
อ๋อ ครับผม
อ่านี่คือเจตนารมณ์ที่เพิ่นเพิ่นอยากจะเอาไปใช้งานว่าขี่เล่น
ครับ
อ่าแน่ไปธุระปะปังในในหมู่บ้านเพิ่นแน่จังซี่นะครับขออาศัยว่าอ่าขอเอาตัวการนั่งขับขี่ให้สบายไปก่อนครับการบรรทุกข้างหลังบ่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 ปานใด
ครับ ครับ อืมบรรทุกบ่ปานใดแล้วพิเศษยางนี่เป็นจังไดคือใหญ่แฮงแต่ยางตัวนี้
ยางใหญ่ครับท่านนี้แต่อันนี้บ่แม่นล้อเพิ่นนะครับอันนี้เป็นล้อล้อล้ออีกคันนึงเอามาเอามาทดสอบให้ลูกค้าซื้อ
เอามาทดสอบแต่ว่าเพิ่นสิเป็นยางใหญ่แนวนี้บ่ครับ
แม่นแนวนี้ครับเป็นล้อแม็กแนวนี้เลยครับ
โอ้
เป็นยางใหญ่ล้อแม็กแนวนี้
เป็นล้อแม็กพร้อมนะครับ
ครับ
โอ้สุดยอดแฮง
นี่ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
เครื่องยนต์ดีเซล
เครื่องยนต์ดีเซลสองร้อยห้าสิบซีซี
โอ
เอ้ยบ่แม่นเครื่องยนต์ดีเซลอ่ายี่สิบห้าแรง
้ ยี่สิบห้าแรง
ยี่สิบห้าแรง หนึ่งพันหนึ่งร้อยซีซี
ปาด
ตัวนี้
ตัวนี้หาอะไรง่ายบ่ครับเครื่องยนต์ดีเซล
พันร้อยซี เครื่องยนต์ตัวนี้หาง่ายครับมันเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า
โอ้
เครื่องยนต์คูโบต้า
อะไรมีทั่วไป
มีทั่วไปครับเทียบทั่วไปได้
โอ
อ่าบ่ยากบ่ยากครับ
้ โอ้แสดงว่าแห้งบ่ธรรมดาเลยคันนี้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเทียบให้เบิ่ง
ครับ ตัวนี้คือบ่ทันได้อันนี้แม่นบ่ บ่ทันได้แล้วแม่นบ่ครับนี่
ยังบ่ทันได้แล้วครับก็ ทาเฮ็ดสีอย่างเดียวครับตอนนี้
จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้คือรอแค่เฮ็ดสีก็ประมาณเหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแล้วครับ
เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้ว
ครับระบบทุกอย่างโอเคไปแล้ว
โอ
ขี่ยังลองไป้แล้วก็ทาแต่สภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็ นั่นแหละได้เฮ็ดสีนั่นแหละเหลือสีเหลือแต่เฮ็ดสีอย่างเดียว
ก็เหลือแต่เฮ็ดสี กับติดไฟติดหยังบางส่วนแค่นั้นเนาะครับเนาะ
แม่นครับแล้วก็เดินไฟครับสำนั่นเฮ็ดสีก็เดินไฟระบบไฟ
โอ้เป็นแต่อยากเบิ่งแท้เนาะบัดนี้ตอนเฮ็ดสีเนาะครับเนาะใส่เครื่องยนต์กลไกนี่นอกจากนี้แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์รถยนต์เบิดเลยเนาะครับคันนี้เนาะ
<laughs> เกียร์รถยนต์ครับระบบระบบคือคือระบบรถยนต์เลยครับ
ครับ
ระบบรถยนต์เลยครับระบบเกียร์ระบบหยังเป็นของรถยนต์ทั้งเบิดช่วงล่างก็แม่น ช่วงล่างก็แม่นของรถยนต์ทั้งเบิด
อ๋อ
พิเศษมาอีกอย่างนึงคือคันนี้เขาจะเฮ็ดเขาอยากได้หลังคาครับ
ครับ
เขาอยากได้หลังคา
อ๋อนี่คือความพิเศษปกติอยู่อู่เฮาบ่เห็นเฮ็ดหลังคาเนาะ
หลังคาไว้ บ่มีครับส่วนมากจะเป็นรถเกษตรเอาไว้ขนบรรทุกอย่างเดียวครับแต่คันนี้เพิ่นเอาไว้โดยสารญาติพี่น้องเพิ่น
ครับ โอ้ไปให้ไปหน้า
ครับ แม่นครับ
ปาดเก๋ไปอีกแบบ
บ่ได้บ่ได้เน้นบรรทุกบ่ได้เน้นบรรทุกเป็นหลัก
ครับนี่คือมีหมองนั่งมีหยังให้โอ้นี่เบิ่งได้อยู่บ่ครับถ่ายได้อยู่บ่ขออนุญาตด้วยครับว่านี่
ครับ มองว่าได้อยู่ครับ
อ๋อตัวนี้ก็สิเป็นแหนบเนาะครับเนาะพอดีเฮามาเห็นแหนบ
ครับ แหนบรถยนต์ครับ
แหนบ แหนบรถยนต์เนาะครับเนาะนี่ก็เป็นอ่าเพลารถยนต์ญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
โอ้ครับพี่น้องครับใส่ของญี่ปุ่นนะครับแข็งเกเรเด้อครับพี่น้องครับอืมฝาธงฝาถ่ายนี่ครับพี่น้องครับ สามารถเปิดได้เนาะมาตรฐาน
มาตรฐานครับ เปิดได้ครับอันนี้เป็นของรถบรรทุกใหญ่ด้วยครับเนี่ย นี่พวกเนี้ยบานพับนี่ก็แม่นครับ
อ๋อ โอ้บานพับบานพับเกินรถเลยนะครับพี่น้องครับแข็งแรงแห้ง
แข็งแรงครับเกินเกินเกินโตเลยครับพวกนี้
เกินโตเลยครับอืมจัดบานพับให้อย่างเกินโต นี่สำหรับ
บานพับรถบรรทุกหกล้อเลยครับ
ครับ โอ้ขั้นนี้แสดงว่าขั้นนี้เป็นออปชั่นใหญ่จัดเต็มที่สุดเลย
แมน พิเศษก็ถือว่าง่ายคือพิเศษกับหมู่ครับคันนี้
พิเศษกว่าหมู่
ครับ ปกตินี่สิบ่ค่อยได้รับเฮ็ดเอ่อรถที่มันมันแหวกจาก body เฮาน่ะจากสเปคเฮาหลาย
ครับ
เพราะว่ามันมันใช้เวลา
โอ
มันมันลูกค้าที่ต่อคิวข้างหลังมันจะถ่าโดนครับ
้ ครับ
บางเทื่อมันบ่ลงตัวเฮาก็ต้องแก้เนาะ
ครับ
อ่าที่ลูกค้าที่ที่เฮา เฮานัดหมายอย่างจังซี่มันอาจจะมันอาจจะ delay
ครับ
delay คิวเพิ่นนำอย่างนำนะครับ
โอ้มันสิเฮ็ดให้คิวอื่นดีเลย์ไป
ก็เลย แมนแมนครับ ก็เลยบ่ค่อยได้รับงานที่มัน
ครับ
นอกเหนือจากสเปค body เฮานะครับ
แสดงว่าตัวนี้พิเศษแฮงคักอีหลี
พิเศษแฮงครับคันนี้
<laughs> ปกติผมก็บ่เคยเห็นอยู่อยู่อู่ไทยแลนด์อีแตนซิ่งเฮามี
ครับ มันก็จะมีแต่ขนาดเท่าๆกันเบิด
รถคันใหญ่ขนาดนี้เนาะครับเนาะบ่แม่นรถกระบะเนาะ
<laughs>
ซ้ำกันเลยนะครับล้อก็ล้อใหญ่ล้อก็ล้องามอีกต่างหากนะครับ เครื่องยนต์ใหญ่ตัวนี้บ่ทันเฮ็ดสีเด้ครับพี่น้องแบบดิบๆเลยให้พี่น้องเบิ่ง
แบบรีบๆเลยแค่พ่นแค่กันสนิมไปซื่อ
ครับ ตัวนี้ขับขับสี่หรือขับสองครับตัวนี้
คันนี้เป็นขับสองธรรมดาครับ
ขับสองธรรมดา
แม่นครับขับสองธรรมดา
อ๋อ
ขับสองธรรมดา
โอ้ขับสองธรรมดานะครับพี่น้องแต่ว่านี่สีดิบก็ยังงามนะครับถ้าเพิ่นเฮ็ดสีแล้วสิงาม มากมายคักกว่านี้อีกนะครับ
เฮ็ดสีแล้วเดี๋ยวฝากติดตามนำ
ฝากติดตามนำเนาะครับเนาะเฮ็ดสีแล้วโอ้ยอยากมาเบิ่งอีกอยู่ครับ
<laughs>
เฮ็ดสีแล้วพุ่นนะครับ
ได้ผ่านมาก็
ครับ
จัดเพื่อน
จัดเนาะครับเนาะเขามาเบิ่งอยู่ในนี้อีกนี่แหละครับ
<laughs> มาเลยมาเลย
เป็นรถคันที่ผมขับมาจากอุบลเพื่อสิมาถ่ายรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าออปชั่นนี่จัดเต็มแฮงแล้วก็คันใหญ่เหมาะสำหรับเข้าฮั้วเข้าสวนขนปาล์มคือสิได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับ โอ้ยสบายครับ ตันหนึ่งสบายสบายเลย
คันคันนี้บรรทุกได้เป็นตันบ่ครับคันนี้
ได้เป็นตันเลยครับคันนี้
โอ้
ได้เป็นตันเลย
ครับคุณเบิ่งที่ละครับพี่น้องครับนาเฮือกคักบรรทุกได้เป็นตันนะครับสำหรับคันนี้ฮั้วสวนบ้านเฮา เขาได้สบายยางใหญ่
ยางไง
ราคาแห้งบ่ครับถ้าเฮ็ดจัดชุดเต็มแนวนี่
คันนี้สเปคสเปคคันนี้ตกไปแสนปลายๆครับ
แสนปลาย
ครับ
โอ
ตกไป้แสนปลาย
ครับด้วยด้วยเพิ่นว่าเพิ่นมีสเปคหลายอย่างแล้วก็เครื่องยนต์ของเพิ่นที่มันมีมูลค่านำเนาะ
ๆแมนครับ ครับ หลายๆอย่างครับ
สำหรับ ครับ
แม้แม้กระทั่งตัว อ่า body ที่เขาพิเศษให้เพิ่น
ครับ
อ่าระยะเวลามันก็ต้องใช้เวลาหลายกับกว่าหลายกว่าปกตินะครับอ่าหลาย ๆอย่าง
อ๋อ
อยู่ที่ลูกค้าแหละลูกค้าบอกว่าโอเค รับได้
ครับ
อ่าเขาเขาพอโอเคได้ก็ต่างคนต่าง win-win เนาะ
วินวินกัน
แมนแมนครับ
ครับ
ไปกันได้ ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น body ในสเปคที่เขาเอ่อ เขาเฮ็ดประจำอยู่แล้ว มันก็อยู่ในราคาราคาที่เคยแจ้งแจ้งไปนะครับ
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดหมื่นเก้า
แม่นครับ
<laughs> ราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับเนาะ
ครับ
สามารถขี่ได้เท่
เดี๋ยวนี้สกูตเตอร์ก็แสนกว่าบาทแล้วเนาะ
ๆแสนกว่าบาทแล้วครับ
แสนกว่าบาทแล้ว
อ๋อ โอ้ผ้า
อยากได้รถ อยากได้รถที่เอาไว้ใช้ งานในไร่ในสวนก็ ฝาก
ครับ ฝากติด
ฝากสไตล์นี้ไว้จะค่ายหนึ่ง
เนาะครับเนาะ จะขายหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็อยู่พื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์เฮาคนอีสานเฮานะครับฝากสนับสนุน
<laughs> ครับ
คนอีสานเฮาหรือว่าสิเข้ามาเบิ่งอู่เพิ่นนี่พิกัดอยู่บ้านหนองกระทิงแม่นบ่ครับว่านี่
เอ่อบ้านหนองซอแซ่ครับ
หนองซอแซ่
แมนบ้านหนองซอแซ่ก็คันอยาก คันที่อยากได้รถเนาะ
ครับ
อยากได้รถอยากติดต่อมาก็อยากให้โทรมาคุยมาเว้าก่อน
โอ
อ่าเพราะว่ารถของเราน่ะมันเป็นรถแบบสร้างตามออเดอร์บางเทื่อลูกค้าอยากเข้ามาเบิ่งมันบ่มีรถให้เบิ่งนะ
้ ครับ
อ่าบางเทื่อรถบางเทื่อเขา
อ๋อ
บางช่วงบางอย่างบางส่วนส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะสิบ่ได้เห็นรถเลยครับเพราะว่ามันบ่ได้มีพิเศษแบบนี้คือจังที่เขานัดกันไว้ว่าเอออยากให้ เอ่อบ่าวสุศรีมาถ่ายอย่างนี้นะแต่ปกตินี่เฮ็ดสีส่งไปแล้ว
ครับ โอ
ปก้ตินี่เฮ็ดสีแล้วก็ส่งไปแล้วครับ
ครับก็สิบ่มีรถให้เห็น ถ้าเกิดว่าอยากเห็นรถแนวนี้ต้องนัดกันซะก่อนเนาะโทรมานัดกันซะก่อน
แม่นครับแม่นครับอันนี้บ่อันนี้ก็คือจังหวะมันได้เนาะก็คือ
ครับ
ดินฟ้าอากาศยังบ่เอื้ออำนวยนำอย่างหลายๆอย่าง ก็เลยได้ได้ถ่ายโชว์ก่อน
<laughs> แสดงว่าถ้าเกิดว่าแดดออกตะกี้น่ะสิบ่ได้มาถ่ายที่กัน
บ่ทันบ่ทัน
<laughs> บ่ทัน นะครับลูกค้าเพิ่นก็ใจร้อนนะครับเพิ่นมาเบิ่ง
ลูกค้าเพิ่นก็เอาจากเอาไปใส่งานนำ
เนาะ อยากเอาไปใช้งานมาเบิ่งหลายเทื่อ
พอดีฝนมันตกห่ำใส่หลายมื้อก็เลยยังเฮ็ดสีบ่ได้
อ๋อเดี๋ยวบ่เกินอาทิตย์นี้รถคันนี้ก็สิไปส่งลูกค้าแล้วเนาะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไปแล้ว
โอ้ถ้าอยากได้บอดี้ใหญ่ๆแนวนี้ก็สั่งได้นะครับอยู่อู่เฮารับเฮ็ด
สั่งได้สั่งได้ แถวอีสานเฮาก็มักใหญ่ๆ
ครับ
แต่ถ้าทางโซนที่เขาเป็นสวนเป็นอย่างที่มันพื้นที่แคบๆก็มักน้อย
โอ้มันมัน
ๆน้อยๆคือคือจังสเปคที่ที่ทางอู่เขาออกแบบไว้นะครับ
ครับ
คือจังพวกตัว standard
มันมันขึ้นอยู่กับพื้นที่แม่นบ่ครับ
แมนครับ พื้นที่บางพื้นที่มันก็ต้องใช้ขนาดรถที่จำกัดนะครับ
มีน้ำหนักเบา
มีน้ำหนักเบาขนาดเล็ก
ครับ
แต่สมรรถนะสูง คือจังรถ
อ๋อ
รถยนต์คือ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 จังว่าเราสมรรถนะสูงก็คือ มันต้องปีนเขาเน่
ครับ
ลงขีดขีดตมเน่อย่างเนี้ยหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
เขาไล่เขาสวนนะเนาะ
อ๋อ
มันก็เลยต้องต้องนั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของเอ่อสเปคหลายๆอย่างนะครับให้ลูกค้าเลือก
ครับ อ๋อเฮามีให้เลือกหลายอย่าง
ครับ
พี่น้องก็โทรมาซะก่อนเด้อครับ สอบถามถึงสเปคว่าอยากได้แนวใดนะครับเอาสำหรับมื้อนี้รีวิวพอสมมาพาควร
นี่ ครับ
แล้วคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปขี่ เอ่อพาไปชมการขับขี่จังน้อยเนาะคลิปต่อไปเนาะ
ได้ได้ครับผม ครับ
คลิปหน้า
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ